มาเบิ่งขั้นตอนที่สองกันว่าเนี่ยหลังจากนี้เขาฟักเรียบร้อยมุนกระดูกขึ้นเอา ค่ำบ่ถือพุ่นนะครับนี่ เขาก็สิมาใส่เกียร์ ใส่พอประมาณครับอย่าไปมันเข้มนะมัน ไปต้มหม้อต้มเขาก็ใส่เกียร์ไปเลยใส่จัก3ช้อนหน่อยๆก็พอ มันจางเขาจังใส่ไหม บีบบักนาวครับนี่บักนาวบีบใส่จัก2หน่วย หรือ2หน่วยนะที่เปียงบีบ บักนาวใส่ ขันผสมก็จังค่อยเติมหลังจากที่เรา เอาไปต้มแล้ว ขันเราสิเฮ็ดสมเลยมันห้ามที่มันแก่บ่ได้ คือมันสมมันก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะมันจะเป็นน้ำปลาสอดอยู่พุ่นอยู่ในหม้อ ตัวนี้เราบ่ได้ปรุงอีกมันสมมันเข้มพอดีแล้วมันเราบ่ได้ปรุงอีก ใส่บักนาว2หน่วยครับ บักนาวบ้านที่นี่ ปลูกเอง บักนาวสมัยเก่าหรือบักนาวหยังเคยบักนาว บ้านเฮาก็คั้น ให้เกียกับบักส้มเข้ากัน โอ้จะว่าคั้นได้เฮามาปั้นนะครับมันจะค่อยรู้จักว่า ห้ามอันนี้เฮาก็จำได้ว่ามีเฮาเฮ็ด4ปั้น เฮาก็บ่ได้ไปคุเร่หลายนี่ปั้นจังซี่ น้อยใหญ่ก็แล้วแต่มัก ปั้นเป็นลูกกลมๆจังซี่ล่ะครับยามมันลงหม้อจะค่อยบ่แตก นี่ครับปั้นเรียบร้อย บาดเฮาก็ไปลงหม้อต้ม ข้างญี่ปุ่น ไปต้มพออย่าให้มันสุกคัก ให้มันพอหึมๆนี่ คันมันสุกคักแล้วมันสิเป็นแก่แด ให้พอหึมๆเฮาก็เบิ่งต้มไปโดนเติมเฮาไปเบิ่ง เดี๋ยวเฮาจะมาตำแล้วเฮาบาดนี้เฮาก็ไปใส่ หมูมันหมูน้ำร้อนคือเก่านั่นล่ะมันสิพอดีนะครับบัดเฮามันสุกเลยมันสิเป็นแก่แด ฉะนั้นเฮาก็ต้มพอประมาณเฮาก็กะเอา อย่าไปต้มโดนอย่าให้มันสุกอย่าให้มันสุกคักมันให้พอเมื่อมๆ นะครับบาดนี้ผมก็จะไปลงหม้อต้มพุ่นเด้ครับบาด ลงหม้อต้มเสร็จแล้วก็เอามาตำ ตำแล้วก็ต้มเครื่องในกับเครื่องในอยู่พุ้น มาซอยใส่กะปรุง พริก ข้าวคั่ว หัวหอม ต้นหอม ใส่ลงไปก็จบ กินเรียบร้อย ขอบคุณครับ